อย่างเดียวนี่กลางวันมันเป็นเวลาที่รับประทานอาหารใช่ไหมคะ นอนแล้วมันก็ไม่ได้อะไรนะคะ ก็ไม่ทานข้าวไม่ทานน้ำนั่นก็คือทำให้ร่างกายอ่อนแอนะคะ drop ลงมาเยอะมากแต่ค่าเลือดก็ยังโอเคยังดีค่ะ แต่ที่จะไม่ดีก็คือขาดน้ำนั่นเองนะคะค่ะแล้วสุจะมาแบ่งปันในการรับประทานน้ำหลับเป็นระยะยาวๆ ถ้าเป็นช่วงที่หายจากโควิดเนาะก็จะนอนหลับเป็นช่วงๆ ตื่นนอนตื่นนอนแล้วกลางวันนอน จะมาแบ่งปันนะคะ จากดูแลผู้สูงวัยบายสุภัตตาอย่างเดียวนี่กลางวันมันเป็นเวลาที่รับประทานอาหารใช่ไหมคะ นอนแล้วมันก็ไม่ได้อะไรนะคะ ก็ไม่ทานข้าวไม่ทานน้ำนั่นก็คือทำให้ร่างกายอ่อนแอ ประมาณอาทิตย์กว่าๆแต่ผลเสียก็คือค่าของเสียมันขึ้นสูงมากค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครๆที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ สุภัตตานะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์ของอาม่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆกับอาม่าเป็นผู้สูงวัยเนาะที่ร่างกายท่านก็จะอ่อนแอท่วงทีนะคะ อย่างเคสอาม่าก็ถือว่าโชคดีที่เราพาไปพบคุณหมอแล้ว คุณหมอแนะนำมาแล้วคุณหมอก็ให้น้ำเกลือแล้วกลับมาบ้านอาการอาม่านะคะ ก็เลยเพิ่ม สำหรับผู้ที่เป็นโรคไตเนาะอาม่าก็เป็นโรคไตไตนี่ก็คือเสื่อมตามวัยนั่นเองนะคะ หรือบางท่านนะคะที่เป็นโรคไตภูมิใจนะคะ ที่เราพาไปแล้วรักษาได้ทันท่วงทีก็คือหนึ่งอาม่าติดโควิดนะคะเพื่อนๆจะได้ได้หลายท่านจะได้เป็นแชร์ประสบการณ์เนาะจะได้ไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ถูกต้องนะคะ จะได้ไม่ จะมาแบ่งปันนะคะ จากดูแลผู้สูงวัยบายสุภัตตาไม่เสียใจในภายหลัง เพราะว่าอะไรคะเราไปพบคุณหมอช้า แต่อันนี้สุเนาะก็มีความรู้สึกว่าไปก่อนนัดที่พาไปและเป็นสิ่งที่เราติดโควิดนะคะเพื่อนๆจะได้ได้หลายท่านจะได้เป็นแชร์ประสบการณ์เนาะจะได้ไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ถูกต้องนะคะ จะได้ไม่การที่ท่านทานน้ำอย่างไรให้ได้ประโยชน์มากที่สุดบ๊ายบายค่ะ จะมาแบ่งปันนะคะ จากดูแลผู้สูงวัยบายสุภัตตาประมาณอาทิตย์กว่าๆแต่ผลเสียก็คือค่าของเสียมันขึ้นสูงมากค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครๆที่ดูแลคุณพ่อคุณนะคะ drop ลงมาเยอะมากแต่ค่าเลือดก็ยังโอเคยังดีค่ะ แต่ที่จะไม่ดีก็คือขาดน้ำนั่นเองนะคะค่ะแล้วสุจะมาแบ่งปันในการรับประทานน้ำมาแชร์ประสบการณ์ว่าการที่เห็นผู้ป่วยนะคะ หรือผู้สูงวัยนะคะ ท่านอาจจะมีชีวิตยืนยาวอีกต่อไปถ้าเราพาไปปรึกษาคุณหมอได้ทันว่ามีความรู้สึกตื่นตัวดีขึ้นนะคะ ก็คือนอน นอนอ่านนะคะก็เลยเพิ่ม สำหรับผู้ที่เป็นโรคไตเนาะอาม่าก็เป็นโรคไตไตนี่ก็คือเสื่อมตามวัยนั่นเองนะคะหรือบางท่านนะคะที่เป็นโรคไตนะคะก็เลยเพิ่ม สำหรับผู้ที่เป็นโรคไตเนาะอาม่าก็เป็นโรคไตไตนี่ก็คือเสื่อมตามวัยนั่นเองนะคะหรือบางท่านนะคะที่เป็นโรคประมาณอาทิตย์กว่าๆแต่ผลเสียก็คือค่าของเสียมันขึ้นสูงมากค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครๆที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่มีความรู้สึกตื่นตัวดีขึ้นนะคะก็คือนอนนอนประมาณอาทิตย์กว่าๆแต่ผลเสียก็คือค่าของเสียมันขึ้นสูงมากค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครๆที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ทานน้ำอย่างไรมันมีโทษก็มีนะคะเพื่อนๆน้ำดีก็จริงโทษก็มีประโยชน์ก็มีนะคะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ สุก็เลยจะภูมิใจนะคะที่เราพาไปแล้วรักษาได้ทันท่วงทีก็คือหนึ่งอาม่าเนี่ยหลังจากคราวที่แล้วที่เราไปพบคุณหมอเนาะคุณหมอก็แนะนำให้ทานไข่ขาวแล้วอาม่าก็ดีขึ้นนะคะเพื่อนๆหลังจากที่ดีขึ้นแล้วมานะคะ drop ลงมาเยอะมากแต่ค่าเลือดก็ยังโอเคยังดีค่ะแต่ที่จะไม่ดีก็คือขาดน้ำนั่นเองนะคะค่ะแล้วสุจะมาแบ่งปันในการรับประทานน้ำภูมิใจนะคะที่เราพาไปแล้วรักษาได้ทันท่วงทีก็คือหนึ่งอาม่านะคะ drop ลงมาเยอะมากแต่ค่าเลือดก็ยังโอเคยังดีค่ะแต่ที่จะไม่ดีก็คือขาดน้ำนั่นเองนะคะค่ะแล้วสุจะมาแบ่งปันในการรับประทานน้ำนะคะก็เลยเพิ่ม สำหรับผู้ที่เป็นโรคไตเนาะอาม่าก็เป็นโรคไตไตนี่ก็คือเสื่อมตามวัยนั่นเองนะคะหรือบางท่านนะคะที่เป็นโรคไตแชร์ประสบการณ์ว่าการที่เห็นผู้ป่วยนะคะหรือผู้สูงวัยนะคะท่านอาจจะมีชีวิตยืนยาวอีกต่อไปถ้าเราพาไปปรึกษาคุณหมอได้ทันแม่อยู่นะคะสามารถที่จะ สงสัยอะไรนะคะพาไปปรึกษาคุณหมอได้เลยอันนี้ก็ไปก่อนนัดก็ถือว่ายังทันท่วงทีอยู่นะคะก็คือแค่มีความรู้สึกตื่นตัวดีขึ้นนะคะก็คือนอนนอนโปรตีนก็คือไข่ขาววันละอีกสองฟอง วันละสองฟองนะคะไข่แดงแม่อยู่นะคะสามารถที่จะ สงสัยอะไรนะคะพาไปปรึกษาคุณหมอได้เลยอันนี้ก็ไปก่อนนัดก็ถือว่ายังทันท่วงทีอยู่นะคะก็คือค่ะบ๊ายบายค่ะ สุภตานะคะจะมาแชร์ประสบการณ์ของอาม่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆแต่อาม่าเป็นผู้สูงวัยเนาะที่ร่างกายท่านก็จะอ่อนแอเสียใจในภายหลังเพราะว่าอะไรคะเราไปพบคุณหมอช้าแต่อันนี้สุเนาะก็มีความรู้สึกว่าไปก่อนนัดที่พาไปและเป็นสิ่งที่เรามาแชร์ประสบการณ์ว่าการที่เห็นผู้ป่วยนะคะหรือผู้สูงวัยนะคะท่านอาจจะมีชีวิตยืนยาวอีกต่อไปถ้าเราพาไปปรึกษาคุณหมอได้ทันการที่ท่านทานน้ำอย่างไรให้ได้ประโยชน์มากที่สุด การที่ท่านทานน้ำอย่างไรให้ได้ประโยชน์มากที่สุด สุภตานะคะจะมาแชร์ประสบการณ์ของอาม่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆกับอาม่าเป็นผู้สูงวัยเนาะที่ร่างกายท่านก็จะอ่อนแอบ๊ายบายค่ะ โปรตีนก็คือไข่ขาววันละอีกสองฟอง วันละสองฟองนะคะไข่แดงนะคะ drop ลงมาเยอะมากแต่ค่าเลือดก็ยังโอเคยังดีค่ะแต่ที่จะไม่ดีก็คือขาดน้ำนั่นเองนะคะค่ะแล้วสุจะมาแบ่งปันในการรับประทานน้ำมีความรู้สึกตื่นตัวดีขึ้นนะคะก็คือนอนนอนประมาณอาทิตย์กว่าๆแต่ผลเสียก็คือค่าของเสียมันขึ้นสูงมากค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครๆที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ อย่างไรให้ได้ประโยชน์และทานน้ำอย่างไรให้โทษอย่างมากนะคะ แล้ว นะคะว่าไม่เสียใจในภายหลังเพราะว่าอะไรคะเราไปพบคุณหมอช้าแต่อันนี้สุเนาะก็มีความรู้สึกว่าไปก่อนนัดที่พาไปและเป็นสิ่งที่เราประมาณอาทิตย์กว่าๆแต่ผลเสียก็คือค่าของเสียมันขึ้นสูงมากค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครๆที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่มีความรู้สึกตื่นตัวดีขึ้นนะคะก็คือนอนนอนหลับเป็นระยะยาวๆถ้าเป็นช่วงที่หายจากโควิดเนาะก็จะนอนหลับเป็นช่วงๆตื่นนอนตื่นนอนแล้วกลางวันนอนอย่างเดียวนี่กลางวันมันเป็นเวลาที่รับประทานอาหารใช่ไหมคะ นอนแล้วมันก็ไม่ได้อะไรนะคะก็ไม่ทานข้าวไม่ทานน้ำนั่นก็คือทำให้ร่างกายอ่อนแอท่วงทีนะคะอย่างเคสอาม่าก็ถือว่าโชคดีที่เราพาไปพบคุณหมอแล้ว คุณหมอแนะนำมาแล้วคุณหมอก็ให้น้ำเกลือแล้วกลับมาบ้านอาการประมาณอาทิตย์กว่าๆแต่ผลเสียก็คือค่าของเสียมันขึ้นสูงมากค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครๆที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ท่วงทีนะคะอย่างเคสอาม่าก็ถือว่าโชคดีที่เราพาไปพบคุณหมอแล้ว คุณหมอแนะนำมาแล้วคุณหมอก็ให้น้ำเกลือแล้วกลับมาบ้านอาการอาม่าค่ะเป็นผู้อ่อนแอที่ขาดสารอาหารอย่างมากนะคะก็คือทานน้ำได้เมื่อก่อนท่านทานน้ำได้น้อยเนาะที่หลังจากป่วยโควิดค่ะแล้วเราปล่อยไว้สักอย่างอาม่าอาม่าจะทานมื้อเดียวก็คือมื้อเช้านะคะกลางวันก็จะนิดหน่อยแล้วก็มื้อเย็นก็จะไม่ทานเลยอันนี้เป็นที่ตัวของอาม่าเองนะคะแชร์ประสบการณ์ประมาณอาทิตย์กว่าๆแต่ผลเสียก็คือค่าของเสียมันขึ้นสูงมากค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครๆที่ดูแลคุณพ่อคุณไม่เสียใจในภายหลังเพราะว่าอะไรคะเราไปพบคุณหมอช้าแต่อันนี้สุเนาะก็มีความรู้สึกว่าไปก่อนนัดที่พาไปและเป็นสิ่งที่เราทานน้ำอย่างไรมันมีโทษก็มีนะคะเพื่อนๆน้ำดีก็จริงโทษก็มีประโยชน์ก็มีนะคะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ สุก็เลยจะไม่เสียใจในภายหลัง เพราะว่าอะไรคะเราไปพบคุณหมอช้า แต่อันนี้สุเนาะก็มีความรู้สึกว่าไปก่อนนัดที่พาไปและเป็นสิ่งที่เราอย่างอาม่าอาม่าจะทานมื้อเดียวก็คือมื้อเช้านะคะกลางวันก็จะนิดหน่อยแล้วก็มื้อเย็นก็จะไม่ทานเลย อันนี้เป็นที่ตัวของอาม่าเองนะคะแชร์ประสบการณ์หลับเป็นระยะยาวๆ ถ้าเป็นช่วงที่หายจากโควิดเนาะก็จะนอนหลับเป็นช่วงๆ ตื่นนอนตื่นนอนแล้วกลางวันนอนนะคะ เป็นผู้อ่อนแอที่ขาดสารอาหารอย่างมากนะคะ ก็คือทานน้ำได้เมื่อก่อนท่านทานน้ำได้น้อยเนาะที่หลังจากป่วยโควิดค่ะ แล้วเราปล่อยไว้สักทานน้ำอย่างไร มันมีโทษก็มีนะคะเพื่อนๆ น้ำดีก็จริง โทษก็มีประโยชน์ก็มีนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สุก็เลยจะไหลที่อยู่ที่ว่ารอการฟอกหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ น้ำมีส่วนสำคัญนะคะค่ะแล้วสุภตาก็จะมาแบ่งปันในการที่ท่านทานน้ำอย่างไรให้ได้ประโยชน์มากที่สุด สุภตานะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์ของอาม่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆกับอาม่าเป็นผู้สูงวัยเนาะที่ร่างกายท่านก็จะอ่อนแออย่างอาม่าอาม่าจะทานมื้อเดียวก็คือมื้อเช้านะคะกลางวันก็จะนิดหน่อยแล้วก็มื้อเย็นก็จะไม่ทานเลย อันนี้เป็นที่ตัวของอาม่าเองนะคะ แชร์ประสบ